ริมฝีปากของข้าพระองค์จะพรั่งพรูคำสรรเสริญออกมา เพราะพระองค์ทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ลิ้นของข้าพระองค์จะร้องเพลงเรื่องพระดำรัสของพระองค์ เพราะพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ก็ชอบธรรม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพรประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้อยู่ในพระธรรม กิจการบทที่ ยี่สิบหก ข้อหนึ่ง ถึงข้อหก และพระธรรม สองโครินธ์บทที่ สิบ ข้อหนึ่ง ถึงข้อห้า ในพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบหก ข้อหนึ่ง ถึงข้อหก กล่าวไว้ว่า อากริปปาจึงตรัสกับเปาโลว่า เราอนุญาตให้เจ้าแก้ข้อกล่าวหาให้ตัวเองได้ เปาโลจึงยื่นมือเริ่มแก้คดีว่า ข้าแต่กษัตริย์อากริปปา ข้าพระบาทถือว่าตัวเองมีโอกาสดียิ่งที่ได้อยู่เฉพาะพระพักตร์ฝ่าพระบาทในวันนี้ เพื่อแก้ข้อกล่าวหาทั้งหมดของพวกยิว เพราะฝ่ายพระบาทมีความเชี่ยวชาญในบรรดาขนบธรรมเนียมและปัญหาต่างๆของพวกยิวเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นขอฝ่าพระบาทได้โปรดอดทนฟังข้าพระบาท พวกยิวรู้วิถีชีวิตของข้าพระบาทตั้งแต่เด็ก คือตั้งแต่เริ่มแรกข้าพระบาทก็อยู่ท่ามกลางชนชาติของข้าพระบาทและอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเขาทั้งหลายรู้จักข้าพระบาทนานแล้ว ถ้าเขายอมก็เป็นพยานได้ว่าข้าพระบาทดำเนินชีวิตตามลัทธิที่เคร่งที่สุดในศาสนาของพวกข้าพระบาทคือเป็นพวกฟาริสี บัดนี้ข้าพระบาทต้องมายืนให้ฝ่าพระบาทพิพากษาก็เพราะเรื่องความหวังในพระสัญญาซึ่งพระเจ้าตรัสกับบรรพบุรุษของพวกข้าพระบาทนั้น และในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบข้อหนึ่งถึงห้ากล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าเปาโล ขอร้องพวกท่านด้วยตัวเองโดยเห็นแก่ความสุภาพอ่อนโยนและความกรุณาของพระคริสต์ ข้าพเจ้าผู้เป็นคนถ่อมตัวเมื่ออยู่กับท่านทั้งหลายแต่เมื่ออยู่ห่างก็เป็นคนห้าวหาญต่อพวกท่าน คือข้าพเจ้าขอร้องท่านว่าเมื่อมาอยู่กับพวกท่านอย่าให้ข้าพเจ้าต้องห้าวหาญด้วยความมั่นใจที่ทำให้ข้าพเจ้าคิดว่าจะต้องกล้าหาญต่อบางคนซึ่งคิดว่าเราดำเนินชีวิตตามแบบมนุษย์ทั่วๆไป เพราะว่าถึงแม้ว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในร่างกายมนุษย์แต่เราก็ไม่ได้สู้รบตามแบบมนุษย์ทั่วๆไป เพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์ แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้าที่จะทำลายป้อมปราการได้คือทำลายเหตุผลจอมปลอมทั้งหลายและความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ คุณผู้ฟังที่รักคะ อาจารย์เปาโลนะคะเป็นผู้ที่ประกาศพระนามของพระเจ้าได้ถูกจับจองและเมื่อท่านได้อยู่ต่อหน้ากษัตริย์ก็ได้มีโอกาสได้พูดและท่านกล่าวว่าท่านมีโอกาสที่ดีที่ได้อยู่ตรงนั้น ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นนะคะคุณจะคิดเช่นนี้ไหม เช่นเดียวกันค่ะกับชีวิตของเราหากคุณกำลังเผชิญหน้ากับมรสุมของชีวิตอยู่ ให้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้มีใจกล้าหาญและใช้โอกาสนี้ที่จะได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น คุณจะได้เห็นว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหน และนี่อาจเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เพิ่มความเชื่อขึ้นมาอีกนะคะ เราไม่ได้กำลังสู้รบกับผู้คนในโลกนี้แต่เรานะคะสู้รบกับศัตรูที่เรามองไม่เห็นและมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ทุกสิ่งอย่างค่ะ ฤทธานุภาพของพระองค์นะคะที่จะทำลายป้อมปราการทำลายเหตุผลจอมปลอมในความคิดของเราและความเย่อหยิ่งของเราที่จะมาขัดขวางความรู้ของพระเจ้า เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือทุกสรรพสิ่งพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเติมเต็มความเชื่อให้กับพวกเราได้เชื่อพระองค์มากขึ้นและมากขึ้น ขอพระองค์ทรงทำให้พวกเรามีจิตใจที่จดจ่ออยากเข้ามาหาพระองค์แม้ในยามที่เราเจออุปสรรคในชีวิต ขอให้พวกเราได้รู้เสมอว่า ฤทธานุภาพของพระองค์สามารถทำลายป้อมปราการได้อย่างอัศจรรย์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงปิดกั้นความคิดและเหตุผลอันจอมปลอมและความเย่อหยิ่งของพวกเราที่จะขัดขวางความรู้ของพระองค์ ขอให้เราได้วางใจและมีความเชื่อพระองค์ในทุกๆด้านด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความสามารถ อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ